กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ของเราเป็นองค์กรค้นคว้าวิทยาศาสตร์ของไทยที่รวมศึกษาตรวจตราระวังภัยรวมวิจัยด้วยมาตรฐานสากล กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แห่งนี้มีอะไรหลากหลายที่ได้ทดสอบวิจัยช่วยกันคิดค้นชุดทดสอบมากมายเพื่อความปลอดภัยของทุกคน ไม่ว่าเรื่องอาหารสารพิษที่ไม่ดี สิ่งใดเจือสีหรือโรคภัย ตรวจดูให้พบหากเสพแล้วอันตรายใช้ยาถูกไหม วิธีหลากหลายช่วยป้องกัน กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์วันนี้ร่วมใจสร้างสิ่งดีให้เกิดขึ้นทุกวันเปิดใจไฟรู้คู่หลักคุณธรรมนำหลักวิชาการมาตรฐานสากล เพื่อสุขภาพที่ดีวันนี้ ของคนไทย และพวกเราร่วมกันสร้างสรรค์ เพื่อสังคมไทย